ใบที่หนึ่งดีไหมใบที่หนึ่งดีจ้ะเป็นสัปดาห์ที่ดีมีความสุข อ่ามีความสุขกับชีวิตมีความสุขกับการทำงานแต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำให้อึดอัดใจหรือเปล่านะบางคนก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายชีวิตดีมีความสุขบางคนก็เป็นจังหวะของการทำงานหาเงินไปเรื่อยๆนี่แหละ เออถือว่าคิดบวก การงานก็ดีคนรอบข้างก็ happy มีดวงไปไหว้พระทำบุญใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานอะไรมาก่อนหน้านี้ที่ได้โชว์ความสามารถของตัวเองหรือตั้งใจทำงานโดยที่ไม่สนใจเรื่องคนอื่นเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเป็นพิเศษเลยแหละ เออนะคะเนาะจะมีใครป่วยจะมีใครไม่สบายไหมอันนี้กำลังคิดถึงเรื่องเงินคิดถึงเรื่องลูกเต้าบางคนก็คิดจะเปิดร้านใหม่เปิดตัวธุรกิจใหม่นะบางคนก็กำลังจะจัดบ้านปัดกวาดหรือกำลังจะขยับขยาย พื้นที่ที่อยู่ให้น่าอยู่ใครกำลังคิดจะลงทุนเอ่อจะทำบ้านทำห้องให้ใครเช่าก็ต้องวิเคราะห์ต้องต้องคำนวณให้ดีนะต้องดูว่ามันโอเคหรือเปล่าด้วยนะคะตำแหน่งแฟนไม่ค่อยดีทะเลาะอะไรกับแฟนไปไหมหรือแฟนป่วยแฟนมีเรื่องเครียดๆตกงานเจ็บตาเจ็บเข่าไหมเราต้องให้กำลังใจเขาหน่อยเนาะนะคะฐานดวงบริวารลูกเต้าก็ถือว่าดีมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเลยดาวจันทร์ส่งผลดีนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีเสน่ห์ นะคะอยากให้ใครรักอยากจะให้ใครชอบอยากจะได้เงินจากค้าขายจากคนอุปถัมภ์จากใครก็ตามยิ้มเยอะๆสัปดาห์นี้ส่งผลดีรู้จักพูดให้ดีด้วยส่งผลดีพ่อม่ายแม่ม่ายโดยเฉพาะสาวๆที่อายุประมาณสี่สิบห้าอัพอัพเนี่ย เป็นจังหวะกระดังงาลนไฟมีเสน่ห์มีดวงสละโสดนะจ๊ะเออยังไงล่ะ คงไม่เอาคนเก่าเนาะแต่ระวังแฟนชาวบ้านมาชอบนะกำลังชมอยู่ดีๆเลยว่าเอ้ยมัน work จังเลยแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่บางทีจะมี feel ทำตามอารมณ์ตัวเองนิดนึง ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะทำให้เราอึดอัดแต่ในทางกลับกันหนุ่มๆจะมีผู้หญิงคนหนึ่งคอย support ช่วยเหลือใครที่อยู่ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนที่ต้องทำงานกับผู้หญิงเยอะๆมันจะมี feel คนนั้นหมั่นไส้คนนี้คนนี้หมั่นไส้คนนั้นส่วนคนค้าขายนะคะพี่หวานจะบอกว่าช่วงวันที่หก เจ็ดค้าขายดีมีกำไรเงินยังเข้าเรื่อยๆแต่บางทีมันอาจจะสะดุดหรือ drop หน่อยในช่วงวันที่ แปด เออแต่บางทีมันเหมือนขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างแต่รวมๆหลายๆคนก็รู้สึกกังวลใจเรื่องเงินเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนยอดขายมันเคย drop เงินรายได้หลักมันเหมือนได้น้อยลงหรือมันยังไงแต่คนอุปถัมภ์ยังให้อยู่นะแต่ต้องรู้จักพูดเนาะเออนี่มันขึ้นมาแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาลู่ทางใหม่ในการทำกินแต่บางคนก็อาจจะมองหางานใหม่ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่อยๆศึกษาให้ดีถ้าทำไปแล้วนะคะทำอย่างต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆหาความรู้เพิ่มนะคะอย่าทำตามอารมณ์งานเงินจะเข้าเรื่อยๆต่อให้เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆสะสมไปเถอะเดี๋ยวก็ได้เยอะนะคะประตูงานประตูใจเปิดแทบจะทุกวันเลยนะแต่พอเข้าสู่ช่วงวันที่สิบเอ็ดเหมือนมี feel แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคนน่ะ บางทีฟิตฟิตมาเรื่อยๆเนี่ยพอรู้สึกว่าเอ๊ะทำแล้วคนไม่เห็นคุณค่าทำแล้วมันไม่เห็นจะได้อย่างที่เราคิดก็มี feel ขี้เกียจอยากกลับไปนอนดูซีรีส์อีกละมันมี feel ขัดใจเบาๆนะคะเนาะ วันที่สิบสองประตูเปิด ชาววันจันทร์ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเริ่มต้นสังคมใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นมีดวงที่คุณจะเปลี่ยนย้ายสังคมย้ายไปอยู่บ้าน เกิดก็ได้นะหรือกำลังจะโยกย้ายไปทั้งครอบครัวเป็นจังหวะของการย้ายนะคะย้ายงานย้ายเปลี่ยนหัวหน้าแต่บางคนก็เป็นจังหวะของการเปลี่ยนนโยบายใหม่ในองค์กรบางที เอ่อเปลี่ยนผู้บริหารใหม่เปลี่ยนเจ้าของใหม่เปลี่ยนระบบใหม่เราอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนงานมีโอกาสเปลี่ยนได้ถ้าจะทำเรื่องขอย้ายเอ่อย้ายไปจังหวัดนั้นย้ายไปอยู่ตรงโซนนี้มีโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกัน คนค้าขายที่ขาย drop ขายไม่ดีขายมันสะดุดรวมๆเดือนเอ่อสัปดาห์นี้ถือว่าขายดีขึ้น นะคะคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นถ้าใครจะทำธุรกิจกับคนในครอบครัวหรือจะทำอะไรก็ตาม คุณทำให้เขาหรือคุณคอย support ช่วยเหลือเขาช่วยกันทำทั้งครอบครัวถามว่าทำได้ไหมทำได้จ้ะที่เหลือเราก็ต้องไปบริหารจัดการไปปรับตัวเองไปปรับเอาเนาะใครกำลังอยู่ต่างประเทศประเทศไหนไม่รู้กำลังจะกลับบ้านกลับประเทศไทยกลับได้ไหม กลับจ้ะ ใครกำลังคิดว่าจะไปเยี่ยมญาติเยี่ยมเพื่อนฝูงจังหวัดบ้านเกิดจะได้ไปไหมได้ไปจ้ะ หรือจะนัดชุมนุมรวมตัวกับใครก็ตามปาร์ตี้สังสรรค์เพื่อนเก่าบรรยากาศเก่ากลับเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ มันเด่นมากเลยแหละเนาะคนเก่าของเก่าเนี่ยยังไงทะเลาะอะไรกับใครก็ยังไม่เลิกกันหรอกนะบางทีเพื่อนเก่าคนที่เคยคบมานานคนที่เคยไม่คุยกันมานานๆก็จะกลับมาด้วยในช่วงสัปดาห์นี้แต่บางคนก็รวมตัวกันพูดเรื่องเก่าๆ จะเมาส์กันในรูปแบบไหนก็ตามอ่ะเนาะเออนะคะ นะ เนี่ยในเนี้ยมันบอกมีดวงเปลี่ยนงานนะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้งานใหม่แล้วอ่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนส่วนใครลงทุนทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ต้องทำให้ทนๆต้องทำให้นานๆนะเออนะคะนะตำแหน่งเงินก็ยังได้จากเงินเก่าเงินเดิมๆก็ยังได้อยู่นะตัวเองหมดไปกับลูกเต้าบริวารน้องหมาน้องแมวหรือคนเจ็บคนป่วยที่บ้านก็ได้แต่ตำแหน่งแฟนเนี่ยไม่ค่อยดีเลยอะเออดูแลเขาเยอะๆถ้าเขาป่วยนะงอนกันจะกลับมาดีกันแต่บางทีก็งอนกันเรื่องเก่าเรื่องเดิมนี่แหละเนาะยังตัดกันไม่ขาดคนโสดโดดเด่นในเรื่องของความรักโดยเฉพาะหนุ่มๆนะหนุ่มๆเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเจอผู้หญิงที่คุณถูกใจ ก็จะตัดสินใจเปิดตัวพบรักกันได้ด้วยแต่สาวๆต้องดูให้ดีเพราะไม่รู้จะเจอแฟนชาวบ้านเขาหรือเปล่านะเออนะคะ เนาะอ่ะ ดูแลกันและกันให้ดีนะคะเอ่อสุขภาพนะเมื่อกี้ลืมบอกสุขภาพเนาะคนวันอาทิตย์สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังระบบเลือดระบบเลือดระบบทางเดินหายใจนะแขนฝั่งขวาหรือแขนฝั่งซ้ายเหมือนจะมีปัญหาด้วยบางคนจะเจ็บตาเจ็บหัวเข่าใครที่เพิ่งผ่าตัดในช่วงเดือนนี้มันบอกว่าอาการจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะมันอาจจะยังทรงๆตัวไม่ได้ดีขึ้นแบบปุบปับทันใจ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งท้อใจและอารมณ์ดีๆเอาไว้จะส่งผลดีกับสุขภาพของตัวเองจ้ะนะคะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนเขียวม่วงนะคะ การทำบุญสัปดาห์นี้ที่ใครเพิ่งผ่านการสูญเสียเนาะ ก็มันนั่งทำบุญวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ได้ แต่ถ้าใครกำลังจะไปถือศีลไปบวช อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วย เพราะในนี้มันขึ้นเรื่องบวชเรื่องการปฏิบัติธรรม จะเสริมดวงของคุณมากเป็นพิเศษนะจ๊ะ เออ สู้ๆ ใครที่จะรอเงินเก่าเงินส่วนแบ่งนะคะ เงินมรดกเงินทรัพย์สินเงินอะไรที่จะต้องได้เนี่ยตามเรื่องเอาไว้หน่อย สัปดาห์นี้มีโอกาสได้สูงเลยจ้ะ เนาะ ส่วนใครจะตัดสินใจเป็นหนี้เพิ่ม หรือเป็นหนี้ทุกๆวันอยู่แล้วก็เออมันมีโอกาสจะมีหนี้เพิ่มได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ส่วนใครจะวางแผนปลดหนี้จะหายใจหายคอคล่องขึ้นนะจ๊ะ นะ อ่ะมาต่อจ้ะ เลขของคุณนะ ความโชคดีเด่นวันไหนมากเป็นพิเศษล่ะ ความโชคดีเนี่ยไปเด่นช่วงวันที่เจ็ด เออ นะคะ วันอื่นพอลุ้นเบาๆ วันที่น้อยๆขัดใจบรรยากาศไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อ่ะ มี feel เซ็งเซ็งๆอ่ะนะคะ เนาะ ก็คือวันที่ แปด และก็วันที่สิบเอ็ด ตามดวงออกบอกเอาไว้ว่า ถ้าได้อะไร ให้ให้ได้เงียบๆ กินเงียบๆ อย่าบอกใคร นะคะ ในนี้บอกเลยถ้าบอกปุ๊บเนี่ย อะไรที่เคยได้อะไรที่เคยดีเนี่ยมันจะ drop ไป เนาะ เออ กินเงียบๆ <laughs> เขาว่างี้ เออ นะคะ อ่ะ ครบจ้ะ สื่อนำโชคมาจาก บิลหรือใบเสร็จ ค่ารักษาพยาบาล ค่ายา คลินิก ร้านขายยา ได้นะจ๊ะ ครบนะ อ่ะ มาต่อจ้ะ